ตอนนี้อยู่ที่ดอยช้างมูบ ทำไมต้องมูบอย่างนั้นดอยช้างมูบ จุดชมวิวสองแผ่นดินอีกแล้ว ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเราไปเนี่ยเป็นพม่าเป็นเมียนมาเนี่ย
ตรงไหน
เมียนมาเลยเมียนมาเมียนมาคือล่างเขาลงไปเนี่ยเมียนมาหมด
นั่นน่ะหมู่บ้านนั่นเหรอ
ใช่หมู่บ้านนั้นก็เมียนมาเนี่ย
อ๋อเขตเนี่ยเหรอ
แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมเห็นไม้ไผ่นี่ไหม
อืม
อันนี้คือรั้วพรมแดนของเรา
อ๋อไทยแลนด์
นี่ รั้วไม้ไผ่แถวๆเนี้ยเนี่ย
อ๋อ นู่นคือเมียนมา
ตีกัน ใช่เป็นรั้วที่แข็งแรงที่สุดไม่มีใครพักข้ามผ่านมาได้
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นบังเกอร์ต่างๆ
ตอนนี้มีเป็น
จุดท่องเที่ยวไปแล้ว
มีกาแฟ
มีร้านกาแฟ ซึ่ง เจ้าหน้าที่แถวนี้ก็บริการนะ แล้วก็มีซุ้มดอกไม้ต่างๆ แล้วก็บังเกอร์เนี่ยที่คนก็สนใจกัน เพราะว่าตัวบังเกอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะ
อืม
นอกจากไปด่านพรมแดนต่างๆเงี้ยนะ เพราะว่าเอาไว้สำหรับเวลาสู้รบกันพวกนี้ก็จะ
อืม
เราก็จะไป ซ่อนอยู่ตรงนั้น เป็นจุดท่องเที่ยวแหละ
อ่ะ พาไปดูแบบเร็ว
ไง เห็นไหมถ้าบังเกอร์ก็โอ้เหมือนสมัยสงครามโลกเลยอะนึกถึงอะ
ๆอืม อืม
บังเกอร์สงครามโลกที่เขาอยู่ล่องๆกันทหารเยอรมันฝรั่งเศสเขายิง
บังเกอร์กับสนามเพลาะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ต่างกันไง
มันก็คล้ายๆกันนะมั้ง ไม่เคยเป็นทหารไม่รู้
อันนั้นคืออะไรเดี๋ยวไปดู
อันนี้เขาก็จัดดอกไม้ซุ้มดอกไม้สวยสวยมีแต่คนมาสนใจกัน และจุดที่เขาเป็นจุดถ่ายรูปเนี่ยนะเห็นวิวพาโนรามาแบบ ประมาณ220 องศา นี่ไปเรื่อย
นี่พามาเที่ยว
ๆอืมนี่
อืม เนี่ยแนวเขต
นั่นนะ
เนี่ย
อันนี้ก็แนวเขตชายแดนไทยเมียนมาเห็นไหมแนวเขตชายแดน
อันนี้คืออะไร
นี่เป็นเข็มทิศยักษ์
นี่ชี้ไปทิศเหนือเหรอ
มองหน้า ใช่ที่ไปทิศเหนือ เหนือเราลงไปตรงเนี้ยก็จะไปทางแม่สายนะจากจุดเนี้ยไปแม่สายลงไปได้อีกนะก็ เลาะไปตามเขตตะเข็บชายแดน ลงไปเรื่อย
ช่วงนี้อากาศเป็นไงมั่ง
ๆช่วงนี้อากาศกำลังสบาย เย็นสบายๆนะผมเคยมาที่นี่เมื่อหลายปีก่อนนะ ช่วงนั้นนะอากาศปิดฟ้าปิดแล้วก็หนาวมาก ใส่เสื้อแบบเอายังเอาไม่อยู่แล้วลมขึ้นมาปะทะร่างตลอดเวลานะ
อืม เขาให้ไปถ่ายรูปได้ใช่ไหม
อืมเนี่ย ขี้เกียจลงไปละให้ดูเฉยๆแล้วกัน เนี่ยเป็นจุดที่ปกติทหารเขาจะไปเฝ้าบังเกอร์อยู่ เนี่ยเห็นรั้วไม้ไผ่ไหมรั้วไม้ไผ่ไหมโอ้โห
ไหน นี่เหรอ
เออ
อันนี้คือชายแดนไทยเหรอ
อันนี้ ตะเข็บชายแดนเลย อืม
อันนู้นคือเมียนมาเหรอ
ใช่ เข้าที่นี่ไม่เสียตังค์ขึ้นดอยตุงขึ้นมาเนี่ยเลยพระธาตุดอยตุงขึ้นมาอีกนิดหน่อย
อืม แต่เขาให้บริจาคนะ
ถึง ถึงผาช้างมูบเขาก็จะมีกล่องบริจาค
แล้วแต่
อยู่ข้างหน้านะไม่เก็บตังค์แต่ใครอยากจะบริจาคอะไรเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับทหารที่นี่นี่เขาทำดีนะ เขาทำคือเขาปรับปรุงให้เดินสะดวกสบายแล้วก็มีจุดถ่ายรูปต่างๆด้วยเนี่ยถือว่าดูแลดีมากแล้วก็ให้เขาเถอะบางทีบางคนขึ้นมาที่นี่มาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่าน้ำเขาต้องมีนะการดูดน้ำอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยการกักเก็บน้ำไว้
ทางขึ้นยากไหม
บรรยากาศรถ ขึ้นมาที่นี่ก็ ต้องชำนาญทางนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันไม่ยากหรอก สำหรับคนเป็นนะแต่มันก็ต้องระมัดระวังหน่อย ขึ้นมาได้ง่ายๆสบายดอยตุงอ่ะถนนหนทางดีหมดนะแต่ทางสองเลนสวนทางกัน
ตอนนี้โควิดเที่ยวได้แล้ว
เที่ยวได้แล้วแต่เที่ยวแบบนี่
อืม New normal
ก็ New Normal ก็เว้นระยะห่างใส่หน้ากากตลอดเวลาแค่นั้นเองนะ
อืม
สุดเลิศแนะนำนะผาช้างมูบดอยช้างมูบ ต่อไปทางเนี้ยจะเป็นผาฮีเขาไปกินกาแฟผาฮีกัน
เอาอันนี้
ต่อลงไปเนี่ยก็จะเป็นผีฮะ นี่เขาก็ยืนยันนะเมื่อคืนมานอนที่กลางดอยนะ 1,100 เมตร อันนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,484 เมตร 85 เมตร นะ วันนี้ไปเที่ยวเชียงรายนะช่วงอากาศดีๆแบบนี้แนะนำเลย ผาช้างมูบก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะจริงๆก่อนผ่านมาเนี่ยจะเป็นสวนรุกขชาติดอยช้างมูบนะ ก็เป็นการรวบรวมเอาต้นไม้จาก การทำถนนเส้นเชียงรายแม่จัน มาไว้ข้างบนนี้สมัยที่สมเด็จย่าอยู่นะแล้วก็ตอนนี้ครึ้มมากแต่ว่าไม่ได้เดินเข้าไปแต่มาจุดนี้ก็ ดอยช้างมูบ เราเดินมาถึงทางออกแล้วนะมีทางออกนะแต่อย่าลืมเวลาเข้ามาเนี่ยก็
พื้นเป็นไอ้ซีเมนต์ไง เขาตั้งได้ใช่ไหม
สมทบทุนเนี่ย ตะกี้พูดข้ามเข้าไปผิดนะต้องบอกว่าปรับปรุงภูมิทัศน์เนี่ยต้องใส่ด้วยนะ คนละ5 บาท10 บาท20 บาท100แล้วแต่กำลังศรัทธาเลย เขาไม่ห้ามเพื่อเขาจะได้จัดปรับปรุงวิวให้สวย